เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีพื้นที่เยอะท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นสไตล์บ้านสวนครับจัดสวนหย่อมไว้ให้แล้วเรียบร้อยด้วย สวยงามพร้อมอยู่บนพื้นที่ถึงสองร้อยตารางวาครับแปลงนี้ ตัวบ้านมีสามห้องนอน สองห้องน้ำห้องนั่งเล่นครับต่อเนื่องกันนะครับมีเคาน์เตอร์บาร์กั้น ด้านหน้ามีระเบียงด้วยครับไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวกันได้ หลังนี้มีสองห้องโถงครับมีสองห้องโถง ตกแต่งอย่างดีครับใช้วัสดุอย่างดีบ้านใหม่พร้อมอยู่ได้เลยเฟอร์นิเจอร์แถมให้ครบหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับมาแต่เสื้อผ้าก็เข้าอยู่ได้ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ของใช้ต่างๆมีให้ครบ จัดสวนขุดบ่อให้เรียบร้อยนะครับสวยงามบรรยากาศดีๆครับ อยู่หนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ ทำเลดีบรรยากาศดีพื้นที่กว้าง ราคาเปิดมาที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย การเดินทางก็สะดวกครับเข้ามาจากปากซอยนิดเดียว ใกล้เซเว่นใกล้ตลาดใกล้ธนาคาร ใกล้โรงพยาบาลปั๊มน้ำมันสถานีตำรวจประมาณเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองไม่ไกลนะครับเข้ามานิดเดียว สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ